บุญเพ่งชื่นชมครับ บ้านเลขที่58หมู่1ตำบลหนองแหนอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรครับ ยางตัวนี้ จากกรีดลงมานะครับผมกรีดยางมา5 ปีบ่ออกมาแล้วนะครับประมาณ4 ปีต้นนี้ครับ ยางบ่ออกมา4
ครับ
ปี5 ปีแล้วครับต้น เพิ่งมากรีดหลังจากใส่ปุ๋ย20 มื้อนะครับนี่
ปุ๋ยตาดอกคูณเนาะ
ครับปุ๋ยตาดอกคูณ ที่ลูกสาวแนะนำจากจังหวัดระยองนะครับ
ครับลองหันกันเบิ่ง
นี่ครับ
จากบ่เคยออกเลย
หลังจากใส่ปุ๋ยจากที่บ่เคยออกที่ 5 ปี
จากกรีดแล้วยางนาตรงปีเนี่ยมันแตกแห้งๆมันวะ
ครับ
ใช้มา20 มื้อ
ครับที่สังเกตได้เลยครับ
ยางเริ่มเยื่อมแล้วก็มียางหยดอยู่เนาะ
น้ำยางเริ่มออก ครับ
บัดนี้ผมอยากจะ ให้ไปเบิ่งต้นที่มันยางปกตินะที่เคยกรีดมันออกนะฮะว่ามันไหลส่ำใดนะมันได้จักเท่าใดลองไปเบิ่งต้นนู้นนะครับเบิ่งคือจังหล่นๆถ้วย ต้นนี้กรีดจักมีดครับนี่
ตัวนี้กรีด3 เมตรคือกันครับ หลังจากน้ำยางที่ออกปกติจะ บ่ล้นถ้วยแบบนี้ครับ
อ๋อทุกปีบ่เคยเจอแบบนี้แม่นบ่
ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยตาดอกคูณได้15 มื้อผ่านนะครับ มีดที่3คือล้นเลยครับครับถ้าบ่งัดยางแข้ง ก้อนยางแล้วมันจะเฮ็ดให้ล้นเลยครับ
แล้วคุณพ่อเคยใส่ปุ๋ยมาสารพัดยี่ห้อ
ครับผม
จากประสบการณ์ปลูกยางมาจักปีนี่เกือบ20 ปีแม่นบ่
ครับ
บ่เคยเจอปรากฏการณ์จังซี่
บ่เคยเจอ บ่ประทับใจในเรื่องของปุ๋ยครับ
อ๋อ
เพิ่งมาเจอนี่แหละครับ
แล้วสวนอื่นๆในละแวกอำเภอกุดชุมนี่มีไผกรีดสามมีดได้เกือบหล่นถ้วยหรือบางหม่องมันจะหล่นแม่นบ่
ครับ
จนได้หยิ
ครับจนได้งัดนะครับ
บ งัดออก
ครับ บ่มีครับ
บ่มีเลยเนาะ
ครับ มีแปลงเดียวครับที่ใส่ตาดอกคูณนี่
หล่นเนาะ
ครับ
บัดนี้บ่หันผมยางไปเห็นห้อยขาบปุ๋ยเนาะ หลังจากที่ใส่มา20กว่ามื้อเห็นบ่ครับนี่
ครับ
20 มื้อปรากฏว่าปุ๋ยตัวนี้
นี่นะครับ
มีปุ๋ยยี่ห้อตาโดคูน มันยังมีคงความเป็นเม็ดอยู่
ครับ
หมายว่าละลายยังบ่หมด
จะสังเกตได้นะครับมัน
หา
รากฝอยเริ่มแพร่กระจายกันมากินปุ๋ยนะครับ
กเริ่ม เริ่มออก มากินปุ๋ยเนาะ
นะครับ
ปุ๋ยก็ยังบ่ละลายหมด
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับเคมี เคมีนี่เฮาใส่อยู่ประมาณบ่ถึงอาทิตย์มั้งบ่เห็นฮอด
ครับ ครับ
ฮอยปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยจะหายหมด
บ่เห็นครับ
เออ อันนี้คุณสมบัติดี
แต่ว่ามาเสียอย่างเดียว แต่ว่ามันแล้งนะครับ
อ๋อ
บ่มีน้ำ
เฮามาหว่านปุ๋ยช่วงแล้งเนาะ
จะสังเกตได้รากฝอยจะฟูมากินช่วงที่มีปุ๋ยนะครับ ช่วงอื่นจะบ่มีนะครับ บ่มีรากฝอยเลยครับ จะบ่มีเลย จะมีแต่หม่องที่มีปุ๋ยออกมานี่
แสดงว่ามันดีย้อนปุ๋ย
นั่นครับ
อ๋อ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งต้นที่มันอีกต้นหนึ่งที่ว่า ที่มันขึ้นล้นถ้วยนะ
ล้นถ้วยนี่ โอ้ย ล้นถ้วยนี่เยอะครับ
เยอะ
ครับ ล้นถ้วยนี่ทั้งแปลง
เกือบทั้งแปลงที่เฮาใส่ปุ๋ยเนาะ
เฉพาะที่ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ 3 มีด
3 มีด
ครับ 3 มีด
เออ ล้น นี่ก็ 3
อันนี้ 3 มีดที่ไหนครับ
ครับ
3 มีด เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นที่หยุดมาด่วน เพิ่งกรีดมีด 5 ปีนะครับ หยุด นี่
เดี๋ยว เอามันขึ้นไม่ออก
ผมว่าสิพามาต้นนี้แหละ ที่แรกมันผมจับต้นมาได้ เพราะว่าผมกรีดคนละแถวกับแฟนนะ
เอ้า ทำไมมันไม่
แถวไปแถวมัน
แล้วก็ได้นี่ได้ แล้วก็พอ
หลังจากมันที่หน้าตายมา 4-5 ปี มากรีดมาเช้านี่ครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว ใส่ปุ๋ยตราคุณ 15 มื้อผ่าน
โอ้ ไหลย่อยเนาะ
ครับ นี่ต้นนะครับ ล้นไปกอง ล้นปัวไปกองอยู่ขี้ดินหมดครับ
โอ้ ก็
ล้นถ้วยเลยนี่ ต้นนี้กรีด 3 มีด